ธูปแตกครับ ธูปแตกอีกแล้วตาไข่ ธูปแตกครับมึงจ้ะ นี่ครับ แตกสามตัวแท้ๆงวดนี้ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับตาไข่บ้านบ่าวหน่องหลายคนรอคอยหลายคนถามหา มาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวใดเลขปิงปองจะเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดครับผมหนึ่งกุมภาหกแปด บางเทื่อบ่าวหน่องกะอาจสิเว้าพศผิดเว้าเดือนผิดกะขอโทษขออภัยนำเลยครับเด้อบางเทื่ออากาศยังใหม่อยู่เนาะพศใหม่กะหลงหลงลืมลืมอยู่ อ่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดเอามารับโชคไปนำกันครับตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ สามตัวบนสองตัวล่างครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ งวดนี้ขอตรงๆเด้องวดที่แล้วก็หลายคนก็ได้โชคอยู่ ศูนย์เก้าหนึ่งนะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด แต่เก้าเจ็ดมันอั้น ก็ได้น้อยได้ไม่เยอะงวดนี้ขอตรงๆขอเน้นๆ ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อตาไข่ อิติอิติกุมาระไข่เจดียมหาเทโรลาภะลาภะภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ เลขธูปขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ หนึ่งกุมภาหกแปดเด้อตาไข่สาธุสาธุสาธุ ขอให้ ได้รับโชคทุกคนทุกคนใครเข้ามาดูก็ขอให้ได้มีโชคเด้อสาธุสาธุ งวดที่แล้วครับศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งหรือศูนย์เก้าเจ็ดหลายคนก็ได้โชคครับกับตาไข่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ครับว่าสิเป็นตัวใด สามตัวบนครับ รับโชครับโชคปิ๊บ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 นี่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  เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ้ง เลขธูปนะครับบ่าวหน่องก็จะจับลูกปิงปอง สองลูกครับขอเน้นๆเป็นเลขล่าง ลองครับว่าสีเป็นตัวใดงวดนี้ขออย่างเดียวอย่าให้ถือเลขอ่านก็พอ มันสิได้น้อยบ่แม่นหยังดอกเนาะแม่มันใจหน่อย <laughs> เลขปิงปองขอสองตัวล่างเน้นๆเด้อตาไข่เด้อ เน้นๆเลย วางลูกแรกครับ ปิ๊บปิ๊บ หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ ปิงปองลูกแรกครับหมายเลขสี่ ลูกที่สองครับ สีอะไรก็ได้ขอให้มาเลขล่าง ฮะบ่แน่ครับมีลุ้นครับ หมายเลขหนึ่งครับลูกปิงปองตัวที่สองสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดก็ได้ครับ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ได้ทั้งสองครับเดี๋ยวบ่าวต้องสิแปลตัวเลขอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกกันครับว่ามื้อนี้ สามตัวบน งวดวันที่หนึ่งกุมภาสิเป็นเลขหยังเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ ลูกปิงปองบ่าวหน่องจับได้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดก็ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งเลขธูปตัวแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทุกคนได้เห็นนำแน่นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำแน่เข้ามาคอมเมนต์ พูดคุยกัน นำนะครับเด้อ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับตัวแรกหมายเลขหนึ่งครับผม หมายเลขหนึ่งเลขธูป นะครับเนาะเลขปิงปองสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งเลขปิงปองเดี๋ยวไปลุ้น เลขธูปตัวที่สองตัวที่สามไปนำกันครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับงวดที่แล้ว ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดได้โชคกันไปหลายคนนะครับเนาะแต่ว่าเสียดายคือ เลขมันอันครับ เลขมันอันเนาะก็เลยได้น้อยได้อยู่แต่ว่าก็ได้น้อย ขอทุกคนจงโชคดีงวดที่หนึ่งกุมภาหกแปดครับผมสาธุสาธุตาไคร้บานบ่าวหนองเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามนำกันครับ สาธุสาธุแต่ก็อย่าแต่ก็อย่าพึ่งถิ่มเด้อศูนย์เก้าหนึ่งนะอย่าถิ่มเด้อซื้อติดติดไว้นำแน่ อ่ะ งวดตัวที่สองมาแล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นเต็มๆกันครับ ธูปแตกครับ ธูปแตกอีกแล้วตาไข่ ธูปแตกครับมึงเด้อ นี่ครับ แตกสามตัวแท้ๆงวดนี้ โมเน่เลยครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดได้ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลขสามครับ งามครับ หนึ่งสาม หนึ่งสามครับเลขธูป สาธุสาธุตาไข่เอ้ยขอให้ แตกรางวัลที่หนึ่งคือกับธูปหน่อยเด้อตาไข่เด้อ นี่ครับอย่า แตกบางแห้งหนึ่ง นี่ครับ ธูปแตกครับธูปแตก สาธุสาธุโอ้ย มันคักดมบัดนี้เนาะเลขปิงปองสี่หนึ่งครับเลขปิงปองสี่หนึ่ง เลขธูป ตัวแรกตัวที่สองหนึ่งสาม หนึ่งสามเดี๋ยวไปรอลุ้น ตัวที่สามครับ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดครับผมตาไข่บานบ่าวหน่อง สาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ สามครับผม เลขธูปตัวที่สาม โอ้โห เออออกไปแล้วได้ล่ะสิออกอีกอยู่บ่ฮึบ่แน่ได้เนาะออกอาจจะออกตัวกลับก็ได้เนาะยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม นี่ครับเลข ธูปแตกนะครับมึงเดียว แตกคักแตกแน่ เลขธูปตัวที่สองโอ้ยตัวที่สาม หมายเลขสองครับหนึ่งสามสองครับ หนึ่งสามสองโอ้เลขงามเลขงามเลขเลี่ยงเลยล่ะเอา งวดนี้ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด เลขตัวเก่าอาจสิออกอีกก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับบางคนจะมองข้ามเลขที่ออกแล้วครับ ว่าออกแล้วมันบ่ออกมาอีกดอก ก็บ่แน่ครับมันก็เกิดขึ้นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนี่ครับธูปแตกครับเบิ่งเด้อ โอ้แตกคักแตกแน่ ก็บ่แน่เด้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะมักบ่มักก็จังค่อยพิจารณาเอา หนึ่งสามสองครับ หรือสิเป็นเจ็ดสามสองก็ได้ตาไข่บานบ่าวหน่อง มาคันเว้านำเลขเรียงเนาะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เรียงกันเลยครับ เลขปิงปองกับสี่หนึ่ง เลขธูปกับหนึ่งสามสอง อ่างามงามงามก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปด สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนตาไข่บานบ่าวหน่องนะครับเนาะ หนึ่งสามสองสี่หนึ่งครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ